สวัสดีค่ะทุกคนก็จะมาอัปเดตอาการของยายยายสวัสดีสิสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ยิ้มให้ทุกคนดูหน่อยนี่นะคะก็มี FC ถามกันมาเข้าเยอะเยอะเข้ามากันเยอะเลยว่าช่วงนี้ยายเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมอะไรยังหลงลืมอยู่ไหมอะไรเงี้ยเนาะเพราะว่าช่วงนี้ยายไม่ค่อยได้ไลฟ์ยายไม่ค่อยได้อ่านคอมเมนต์ไม่ค่อยได้ตอบทุกคนทุกคนก็อาจจะไม่ค่อยเห็นยายเพราะว่ายายนอนไวเนาะเดี๋ยวนี้คืออยากจะบอกทุกคนว่า ยายสดชื่นดีค่ะทุกคนไม่มีอาการหลงลืมที่แบบว่าตื่นดึกดึกลุกมานู่นนี่นั่นอีกแล้วตั้งแต่เราเปลี่ยน มาอยู่ตรงนี้ไงทุกคนเราย้ายมาอยู่ตรงนี้ก็ คือออกมาข้างนอกอยู่ตรงนี้นะคะก็คือจะมีคนไปมาหาสู่ยายบ่อยๆคือข้างบ้านดีแตนน้องสาวเขาได้มาเจอกันทุกวันลูกๆหลานๆข้างบ้านมาคุยทุกวันไม่ขาดสายเมื่อก่อนนี้ฉันก็จะอยู่กันแต่ในบ้านสองคน อยู่ข้างนู้นจะไม่มีใครกล้าเข้ามาในบ้านเพราะทุกคนกลัวหมาบ้านฉันหมาเยอะแต่เดี๋ยวนี้มาอยู่ข้างนี้ฉันเปิดโล่งไงอยู่ตรงป่าทุเรียนตรงข้างนี้ไงย้ายมาอยู่ข้างนี้เนาะก็มีต้นไม้ร่มรื่นอยู่ข้างนู้นก็เป็นรั้วสังกะสีล้อมไงแล้วฉันก็เดินทำงานตรงนู้นตรงนี้ยายก็นั่งอยู่บนร้านอาจจะมีความเหงาหงอยใช่ไหมทุกคน เหงาอะไรอย่างเงี้ยว้าเหว่บ้างเป็นบางเวลาแต่อยู่ตรงนี้ ไม่เหงาเลยค่ะชะเง้อเห็นดีแตนเรียกคนนู้นเรียกคนนี้ได้พูดคุย เนาะฉันก็คิดว่าเนี่ย โอเคการได้ให้ยายได้มาอยู่ตรงนี้เหมือนอาการดีขึ้นเยอะเลยทุกคนจริงๆนะกลางคืนไม่เคยที่จะตื่นมาเรียกหลงเหมือนเมื่อก่อนเลยเนาะนี่แหละเนาะก็ฝากไว้นิดนึงเนาะจากประสบการณ์ของฉันเนาะการดูแลผู้สูงอายุ เราให้อาหารทางร่างกายเขาเท่าไหร่ ดีขนาดไหนก็ยังไม่เพียงพอนะคะทุกคนกินข้าวได้เยอะขนาดไหน บำรุงด้วยอาหารเสริมขนาดไหนขนมนมเนยผลไม้รากไม้เยอะมากมายขนาดไหน ก็ยังไม่พอค่ะทุกคน ต้องหล่อเลี้ยงเขาด้วยความรัก ความห่วงใยความอบอุ่น แล้วก็ ไม่ให้เหงาไม่ให้ว้าเหว แล้วก็จะมีสุขภาพดีเหมือนยายเห็นไหม น่าแปลกไหมยายไม่ต้องไปหาหมอทุกคนว่า <laughs> จะต้อง กินยาไม่ให้หลงลืมแต่ไม่ใช่ว่าไม่หลงลืมเลยก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ไม่เคยลุกมาดึกๆดื่นๆเรียกหาพ่อหาแม่อะไรยายรู้หมดใช่ไหมคะแล้วก็จะมีเพื่อนมาคุย ทุกวันเนี่ยเดี๋ยวคนนู้นไปคนนี้มาลูกๆหลานๆใช่ไหมมันก็เหมือนยายสดชื่นแจ่มใสขึ้นค่ำลงก็จะนอนนอนก็นอนทั้งคืนตื่นเช้า ดึกๆไม่เคยเรียกฉันเลยฉันต่างหากละช่วงนี้ฉันเป็นอะไรไม่รู้ฉันตื่นตี 2แทนยาย <laughs> ฝากทุกคนไว้นะคะ การดูแลผู้สูงอายุเนาะเราดูแลด้วยความรักความห่วงใยจริงๆเนาะให้เขาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างไม่ใช่แค่เช้ามาเอาข้าวเอาน้ำวางให้เท่านั้นไม่พอค่ะทุกคน ต้องหล่อเลี้ยงกันไปด้วยร่างกายและก็จิตใจนะคะ ถูกไหมคะคุณยาย ใช่ไหมคะ
ฮะ
ถูกไหมคะ
อ่า
ตอนนี้ยายสบายดีไหมคะ
สบายดี
สดชื่นร้องเพลงให้ FC ฟังหน่อยค่ะโปรดเถิดดวงใจ
โปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลงนี้ก่อนอย่าด่วนหลับนอนอย่าด่วนทอดถอน
นี้ก่อนอย่าลวนรับนอนอย่าด่วนทอดถอนหรือไทย
หรือใจ จำเสียงยายได้หรือเปล่าตัวเรานั้นอยู่ที่ไหนโปรดจำไว้ให้แน่นอน
จำเสียง จำได้ นี่ค่ะยามเช้านะคะหอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อย
เออ
โอ้โห ชื่นใจไหม
ใจ
ชื่นใจเช้านี้จะกินข้าวกับอะไรเนี่ย
กินก็อะไรก็ไม่แน่เหมือนกันไม่รู้
<laughs> บ๊ายบายค่ะ เอาอีกแล้ว
ตามใจชน
อีกเพลงแถม
หวยโดย
ยายติดลมค่ะทุกคน
มีทั้งบัวสูมบัวบานเก็บใบไว้การงามตาก็มาลมพัดมาชื่นใจ
บรรยากาศยามเช้านะคะ ชื่นใจ
ดอกบัวเขายังเหลือใหญ่
นี่ค่ะ เราเติมเต็มให้ยายนะหลายๆอย่าง
ตัดน้ำใจ และชมขมเขินจะเด็ดดอกอื่นก็เสียดายดอกบาน
ยายก็มีความสุขค่ะทุกคน ตอนนี้หน้าตายายสดชื่นไหมใส่ฟิลเตอร์ บาย แล้วค่ะคุณยายอาหารเช้าค่ะ โอเคไหมคะ พอไหมคะแค่นี้ พอไหมคะ
อ๋อ
พออ้าวกินเลยค่ะอาหารเช้า
กินไม่หมดก็กล้วยเนี่ย
ไม่หมดก็ไม่เป็นไร
กล้วยไม่กินได้ไหม
ได้ อาหารเช้าของคุณยายนะคะก็จะมีกล้วยนะคะวันนี้เป็นกล้วยไข่ค่ะและอินชัวหนึ่งแก้วค่ะทุกคนยิ้มหน่อยค่ะ เรียบร้อยนะคะหนึ่งแก้วกล้วยไม่กินเหรอ
กล้วยยังไม่กิน
กล้วยยังไม่กินโอเค นี่มีหนุ่มๆมาหาเช้าเนี้ย
ไป อ๋อ
ใครจะจำได้ป่ะ
จำไม่ได้แล้ว
ฮะ โอ้โหจำไม่ได้
ใครอ่ะ จำไม่ได้วะ
จำไม่ได้
ใครก็ไม่รู้ ปล่อยมันเถอะ ไอ้เจิด
ไอ้เจอ โอ้โหจำไม่ได้เลย
ไอ้เจิดนี่มันลูกใครยาย
ฮะ
ไอ้เจิดนี่มันลูกใคร
ลูกใครไม่รู้
ฮะ
อ้าวลูกใครอ่ะ
มันเป็นลูกใครอะ
ลูกอีลื่นเหรอ
โอ
อ้าว้ทำไมจำชื่อแม่ได้แต่จำหลานไม่ได้อะ
เก่ง
หลานมันจำไม่ได้ชื่อมันจำได้แต่ว่าเองไงจำไม่ได้
เออ
เป็นหลานใครหลานยายลุ้น
ฮะ